สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวมิลานก้ามากค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานย่อยชื่อกลยุทธ์ด้านจัดจำหน่ายในยุคโควิดค่ะ ผู้จัดทำก็มีนางสาวมิลานก้ามาก และนางสาวสิริวัลชาญชัยนะคะ หลักการและเหตุผล เนื่องจากการแพร่ระบาดในยุคโควิด ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้การใช้จ่ายใช้สอยในกำลังซื้อของประชาชนลดลง รวมทั้งหลายธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมและบริการ ประกอบส่วนสามารถดำเนินธุรกิจต่อไป แต่มาตรการส่วนใหญ่เป็นเพียงมาตรการระยะสั้น ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด แต่ก่อนอาจจะคุ้นเคยกับแนวคิด 4PS ในการดำเนินธุรกิจอย่างไรก็ดี เพื่อให้ทันกับสถานการณ์และพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุค New Normal นะคะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลทางการตลาดกลยุทธ์โควิดที่สามารถปรับใช้ในสถานการณ์โควิด-19 นะคะ 2. เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้นักศึกษาสนใจธุรกิจแนวใหม่ทางการตลาด 3. เพื่อประกอบการเรียนการศึกษาเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการในอนาคตนะคะ วิธีการดำเนินโครงงาน 1. สมาชิกร่วมการศึกษาและรวบรวมข้อมูล 2. เขียนแบบฟอร์มขออนุมัติจัดทำโครงงานและ รายงานผล 3. ดำเนินกิจกรรมที่วางไว้ 4. สรุปผล 5 แล้วก็สรุปการดำเนินกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวศิริวรรณ ชาญชัยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานชื่อหัวข้อว่าการจัดจำหน่ายในยุคโควิดนะคะ โครงงานนี้นะคะจะมีประโยชน์เนาะ คือ 1 สามารถให้นักศึกษาทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดแบบ New Normal นะคะ 2 สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนการเรียนรู้แบบทีมเวิร์กนะคะ 3 นักศึกษาสามารถเพิ่มการเรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนในการทำการตลาดอย่างรอบคอบนะคะ บทคัดย่อนะคะ การจัดทำโครงงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่คนที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับกลยุทธ์ด้านการจัดจำหน่ายในยุคโควิดเนาะ ผลการจัดทำโครงการพบว่าแนวคิดแบบ CES เนี่ยปรับตัวรับโควิด-19 ได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นโควิด-19 เนี่ยเป็นการแพร่ระบาดของไวรัสที่ทำให้เกิดปัจจัยเร่งของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงทำให้โลกดิจิทัลเนี่ยกลายเป็น New Normal ในชีวิตประจำวันนะคะ ช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 ส่งผลให้ผู้บริโภคคุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเนาะ เป็นทั้งสื่อโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันแชทมากขึ้น ดังนั้นแนวคิด 4 ES เนี่ยมาปรับใช้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ประกอบด้วย 1 ประสบการณ์การซื้อของผู้ซื้อนะคะ 2 ช่องทางที่ลูกค้าเข้าถึงสินค้า 3 การทำให้ผู้บริโภครู้สึกถึงความคุ้มค่าที่จะซื้อ แล้วก็ 4 คือการบอกต่อปากต่อปากเนาะ คุณลักษณะนะคะ 1 มองหาตัวขับเคลื่อนในยอดขายในระยะสั้นเนาะ ประเมินความจำเป็นที่ลูกค้าต้องการใช้สินค้า 2. จัดสรรงบประมาณอย่างมีกลยุทธ์นะคะ 3. บริหารจัดการทรัพยากรด้านการตลาดในระยะยาวนะคะ ประเมินคุณค่าและจุดขายของแบรนด์นะ พร้อมที่จะผลักดันแบรนด์ให้ลูกค้าเห็นมากขึ้นเนาะ ประโยชน์ของผลงานนะคะ 1. สามารถรับมือและสร้างประสบการณ์หากอนาคตเกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดอีกครั้งนะคะ 2. ใช้ในการศึกษาการวางแผนการสร้างธุรกิจได้ว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเนาะ 3. เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้ตระหนักและ มีแผนรองรับในการดำเนินกิจการและก็ฟื้นฟูธุรกิจนะคะ หลักคุณธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ คือ 1. ความพยายาม คือความพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ค้นคว้าเพื่อจะมาพัฒนาตนอยู่เสมอนะคะ 2. ความไม่ประมาท การวางแผนรับมือ อุปสรรคอย่างชาญฉลาดใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ 3. มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆนะคะ งบประมาณที่ใช้ก็จะประมาณ 1,000 กว่าๆถึง 2,000 ขึ้นไปนะคะ ดีค่ะ โอเค จบการรายงานแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะ